สวัสดีครับผม Bbadger นะครับ วันนี้เราจะมาฝึกการไถเซิร์ฟสเก็ตอย่างปลอดภัยนะครับ ว่าจะต้องทำยังไงถึงจะปลอดภัยที่สุดเนาะ อย่างแรกเลยคือการจัดท่าทางหัวไหล่ หัวเข่าและเท้านะครับ โดยที่เราจะต้อง ใช้มือ ด้านหน้านะครับ กดไปที่หัวเข่าเพื่อให้น้ำหนักทิ้งตัวลงไปที่ปลายเท้านะครับ พอเราได้ท่าทางที่ถูกต้องแล้วนะครับ ก็ใช้วิธีการ ยกเท้าด้านหลังนะครับ เหมือนเรา เขย่งมันนะครับ เขย่งแล้วก็ ผลัก ให้บอร์ดเคลื่อนที่ไปด้านหน้านะครับ ทำช้าๆนะครับ ไม่ต้องเร่งรีบ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มความเร็ว แต่อย่าเร็วมากจนเกินไปนะครับ แต่ทุกครั้งที่ทำก็คือทิ้งน้ำหนักไปด้านหน้า แล้วก็กดหัวเข่าไว้นะครับผม ส่วนอันนี้จะเป็นภาพตัวอย่างนะครับ ที่ทำให้เห็นว่า เวลาผมเล่นก็คือผมจะโน้มตัวไปด้านหน้านะครับ แล้วก็ให้ได้องศาประมาณนี้ มันจะทำให้เราไม่ล้ม นะครับ เพราะโดยปกติแล้วเวลาเราเล่นเนี่ย เราจะกลัวนะครับ กลัวที่จะ ล้มไปด้านหน้า แต่จริงๆแล้วถ้าเราโน้มตัวด้านหน้า จับเข่า แล้วก็ไถไปแบบนี้ไม่มีทางล้ม 1,000,000% ครับ ส่วนนี้จะเป็นตัวภาพตัวอย่างนะครับ ที่ทำให้เห็นว่าถ้าผมไม่จับเข่าแล้วก็ไม่เทน้ำหนักตัวไปด้านหน้าเนี่ย ตัวบอร์ดเนี่ยจะถูกดันไปด้านหน้า หลังจะหงายมาด้านหลังทำให้เสียหลักนะครับผม อันนี้คือตัวอย่างให้ดูนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมจับเข่าแล้วก็ไถเห็นไหมครับ มันไม่มีทางที่จะเสียหลักแน่นอน เพราะว่าน้ำหนักได้ถูก ถ่ายลงไปที่ปลายเท้านะครับ และน้ำหนักตัวได้ทิ้งไปด้านหน้า หลังจากที่เราไถกันช้าๆไปแล้วนะครับ แล้วรู้สึกว่ามันเราชินกับการวางเท้า การไถเบื้องต้นแล้วเนี่ย คราวนี้เราก็จะมาเพิ่มแรงและความเร็วในการไถนะครับ ใช้วิธีเดิมครับ คือจัดองศาของร่างกายให้ถูกต้องเนาะ แต่คราวนี้เวลาในขณะที่เรา ไถไปเนี่ย ให้เรายกเท้าด้านขวา ให้นานขึ้น ถ้าสังเกตดูจะเห็นว่าผมเงยหน้ามองไปด้านหน้า แล้วก็ใช้เท้าถีบ แรงและเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพื่อเป็นการฝึกทรงตัวจะเห็นว่าเท้าด้านหลัง ลอยอยู่กลางอากาศนานกว่าภาพด้านบนที่เป็นการฝึกครั้งแรกนะครับ และนี่ก็คือเทคนิคการไถสเก็ตสไตล์ Bbadger นะครับผม ถ้าทำตามนี้ปลอดภัยแน่นอน 1,000,000% ครับผม แล้วสำหรับ EP ต่อไปนะครับผมก็จะ มีการสอนวิธีการเบรกครับ เบรกยังไงให้ปลอดภัยและง่ายที่สุดสำหรับมือใหม่ ถ้าใครชอบคลิปที่ผมทำก็กดติดตามที่ช่องผมได้นะครับ ขอให้มีความสุขกับการเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะครับ สวัสดีครับ